ชั่วโมงการบ้านวันนี้นะครับนะคุณครูก็จะสอนในเรื่องของ
บอก 9,500 9,500 ไม่รู้ทำไมเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มไปอ่ะ
วิชาการงานต่อจากเมื่อเช้านะครับนักเรียนนะครับนะครับต่อจากเมื่อเช้านะครับในหน้าที่
แล้ว คุยได้พี่โย
หน้าต่อไปจะเป็นหน้าที่27นะครับนักเรียนหน้าที่27นะ
เออแต่มีอาการให้เขาช่วยนะเนี่ย
นักเรียนเอาแบบฝึกหัดมาเปิดหน้าที่27รอได้เลยครับ
เออตอนนี้
มายังครับลูกเอามาแล้วนะ หน้าที่27นะครับนะ27ข้อที่10เนี่ยนะครับให้นักเรียนเนี่ยเลือก ซักผ้านะครับจะซักด้วยมือหรือด้วยเครื่องนะครับนักเรียนเลือกเอาเลยนะครับนะ ขอเป็นแบบ ในเรื่องของการบันทึกเนี่ยจะต้องเป็นผู้ปกครองนะครับในการเซ็นรับทราบนะฮะให้ผู้ปกครองประเมินมาเลยนะครับข้อที่10ด้านบนเห็นไหมครับ นะข้อที่10หน้าที่27นะครับนักเรียนนะฮะ เรามาดูข้อที่11ด้านล่างนะครับข้อที่11ด้านล่างต่อจากเมื่อเช้าเลยนะ หน้าที่นะครับแบบฝึกหัดหน้า ต่อไปเป็นหน้าที่27นะครับ หน้าที่27โอเคนะครับ27ข้อที่11นะครับ ข้อที่11มาดูนะครับ เขาให้นักเรียนเลือกนะครับเลือกเกี่ยวกับ การ จำแนกเครื่องแต่งกายที่ควรรีดนะครับแล้วก็ไม่ควรรีด นะครับลงในตารางนักเรียนเห็นไหมครับเราจะมีช่องตารางอยู่ช่องตารางจะเขียนว่าเสื้อผ้าที่ควรรีดนะครับกับเสื้อผ้าที่ไม่ควรรีดนะช่องแรกจะเป็นเสื้อผ้านะครับที่ควรรีดนะครับโอเคนะครับ เสื้อผ้านะครับ ที่ ควรรีด แป๊บนึงเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อนนะ โอเคครับ นักเรียนดูเสื้อผ้าที่ควรรีดครับมีอะไรบ้างเอ่ย
ชุดลูกเสือหรือชุดเนตรนารี
ชุดลูกเสือนะครับ ชุดลูกเสือ ชุดลูกเสือ ทับนะครับ เนตรนารีนะครับปิดไมค์หน่อยครับลูกปิดไมค์หน่อย เนตรนารี อีกอันหนึ่งครับ
ชุดนักเรียนค่ะ
เสื้อนักเรียนค่ะ
เสื้อนักเรียนกับอะไรครับ
กระโปรงทับกางเกงนักเรียนค่ะ
เสื้อนักเรียนกับกระโปรงกางเกงนักเรียนเขียนลงมาเลยครับ เสื้อนักเรียนนะครับ
แชร์หน้าจอ แชร์หน้าจอ
อ๋อใช่
ครูปรเมศไม่ได้แชร์หน้าจอนะคะ
โอเคครับลูกเดี๋ยวกูแชร์ให้ โอเคครับ เห็นยังเอ่ย โอเคนะครับ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคครับลูก เสื้อนักเรียนนะครับขีด แล้วก็ กระโปรง พับกางเกง กางเกงนักเรียนนั่นเอง ต่อไปนะครับ เป็น อันนี้เป็นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าที่ควรรีด ต่อไปเป็นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าที่ไม่ควรรีดนะครับ ต่อไปเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ควรรีด เสื้อผ้าที่ไม่ควรรีดก็คือ
กางเกงชั้นใน
กางเกงชั้นในครับ กางเกงชั้นใน ต่อไปครับ
หมวก
หมวกใช่ครับ หมวก ต่อไปครับ
เสื้อฟุตบอลค่ะ
เสื้อฟุตบอล ต่อไปครับ
กางเกงกีฬา
กางเกงกีฬาค่ะ
กางเกงกีฬา รอจุฬา
แล้วก็ถุงเท้าค่ะ
แล้วก็ถุงเท้า โอเคครับ ต่อไปหน้าที่28นะครับ หน้าที่28หน้าที่28ข้อที่12มาดู หน้าที่28ข้อที่12นะครับ ในเรื่องของขั้นตอนนะครับการรีดผ้านะครับขั้นตอนการรีดผ้า มาดูกัน พร้อมยังครับพร้อมแล้วนะ เสร็จไหมครับลูก
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เตรียมตัวดูในหนังสือนะวิเคราะห์เลยนะเพราะเหตุใดต้องปรับอุณหภูมิเตารีดให้เหมาะกับชนิดของผ้าที่รีด เพราะอะไรครับ เพราะทำไมเราจึงต้องปรับอุณหภูมิ เตารีดในการรีดผ้า ใบให้ เป็นการอะไรครับ
ป้องกันเสื้อผ้าชำรุดค่ะ
ยังครับ
เป็นการให้ผ้ามีสีสดใส
ยังครับ มีหนังสือไหมครับมีไหม ในหนังสือมีไหม เพื่ออะไรเราถึงจะต้องปรับ นะครับปรับอุณหภูมิเตารีด
เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าไหม้
ฮะ
เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าไหม้ครับ
ยังครับมีส่วนครับแต่ยังถูกไม่เต็ม
ทำไม เสื้อผ้าเสียสภาพ
หนูลองเปิดหนังสือดูหน้า49สิครับนะ คุณครูบอก
หนูเปิดดูอยู่ค่ะ
เห็นไหมครับ เป็นการอะไร
ถนอมเนื้อผ้า
ถูกต้องนะครับเป็นการถนอมเนื้อผ้า นะครับเป็นการถนอม เนื้อผ้านะครับ เป็นการถนอมเนื้อผ้านะครับ และทำไม
ปลอดภัย
และรีดเสื้อผ้าให้ทำไม
เสื้อผ้าให้เรียบค่ะ
ถูกต้องครับและ รีด เสื้อผ้านะครับให้เรียบนั่นเองนะครับ ถ้าเราไปเร่งสุดๆเลยเนี่ยนะครับเป็นการทำลายเนื้อผ้าบางเนื้อผ้าเนี่ยนะครับโดนความร้อนมากๆนะครับเนื้อผ้าจะไหม้นะครับเนื้อผ้าจะไหม้นะครับนะ บางความร้อนบางผ้าบางชนิดเนี่ยถ้าเราเร่งสุด
ไอ้อะไร
นะถ้าเราเร่งไปปุ๊บนะครับจะทำให้
803 อ่ะ
เนื้อผ้าของเราที่เรารีดเนี่ยมันไหม้เลยนะครับอย่างผ้าบางตัวเนี่ย
เอาแล้วกลับได้ไหมกลับมา
ก็ต้องใช้ความร้อนที่มีความร้อนสูงนะครับในการรีดนะครับถึงจะทำให้เรียบนะ
โอเค
อันนี้ข้อหนึ่ง
โอเคโอเค
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปข้อที่2ครับ การรีดผ้าบางๆนะครับเช่นผ้าเช็ดหน้านะครับก่อนรีดเสื้อผ้าอื่นๆมีจุดประสงค์เพื่ออะไรครับ ง่ายๆเลยนะ ก่อนรีดผ้าทำไมเราถึงต้องเอาเตารีดไปรีดผ้าชนิดอื่นก่อนที่จะมารีดผ้าจริงเพื่อ อะไรครับ เพื่ออะไร ชยนันท์รู้เปล่า ชยนันท์อยู่ไหมอ่ะ ครับ
อยู่
<laughs> อยู่ เพื่ออะไรลูกรู้ไหม
ค่ะ
เพื่ออะไรคะทำไมเราต้องเอารีดเอาผ้าบางๆมารีดก่อนเป็นการอะไรลูก เป็นการ
ประหยัดพลังงานไฟฟ้าเหรอ
ไม่มันจะประหยัดได้ไงล่ะลูก เป็นการอะไร ทำไมเวลาคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมเวลาคุณแม่รีดทำไมเวลาคุณแม่รีดทำไมต้องเอาไปรีด ผ้าบางๆก่อนเพื่ออะไร
ทดสอบก่อนเอาไปรีดเสื้อจริงค่ะ
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่เป็นการ โอเค
ทดสอบความ
เป็นการ ถูกต้องครับเป็นการ เป็นการทดสอบความร้อนก่อนรีด ทดสอบความร้อนนะครับ ของเตารีดนะครับ โอเคครับ ข้อที่3ครับข้อที่3ถ้ารีดเสื้อผ้าที่ไม่แห้งสนิท จะเกิดผลอย่างไร
อับค่ะ กลิ่นมีกลิ่นอับ
ยังไม่ใช่ครับ
เสื้อผ้าไม่แห้งค่ะ
เสื้อผ้าไม่แห้งเลยเตารีดมันร้อนมันโดนมันก็แห้ง
เตารีดทำงานหนักค่ะ
ฮะ
เตารีดทำงานหนัก
ทำให้เตารีด ทำงานหนัก
อาจทำให้เตารีดเสียหายค่ะ
ทำให้เตารีดทำงานหนักทำไมตืดตืดตืด ยอมยัง
ยังครับ
ยังอ่ะยังตอบมา
จะตอบจนกว่าจะได้คะแนน1คะแนนครับ
ตอบมาเลยอ่ะตอบถูกได้1คะแนนเลยทำให้เตารีดทำงานหนักแล้วไงต่อ
เตารีดช็อตเหรอคะ
ถูกครับเปลืองไฟใช่ไหม
959 หรืออะไรต่าง
ก็จบ
ใช่ค่ะ
ถูกเลยนะครับและ ทำงานหนักเดี๋ยวก่อนนะโอเค และเปลืองพลังงานไฟฟ้า ข้อที่4ครับ เพราะเหตุใด
อาจจะ
รีดผ้าบาง ๆ ได้อีกเล็กน้อยค่ะ
ระเบิด
นอนกี่โมงอ่ะนอนกี่โมง
ถูกครับถูกเลยนะครับ
ไป
นะรีดผ้าบางๆได้อีกเล็กน้อยเก่งมากใครเอ่ยชัยนันท์แน่เลยใช่ไหม หน้าที่29นะครับ29จะเป็นปฏิบัติเหมือนกันนะครับปฏิบัติเหมือนกันนะ ในเรื่องของ บันทึกการเก็บเสื้อผ้านะครับแล้วก็การรีดผ้านะครับนะ นักเรียนก็ นะครับไป เตรียมตัวในเรื่องของการทำคลิปเหมือนเดิมนะครับนะ หน้าที่29นะครับ หน้าที่29นะครับ ปฏิบัตินะครับ และ ทำคลิป ไม่เกิน3นาทีนะครับ หน้าที่29นะครับปฏิบัติและทำคลิปนะครับไม่เกิน3นาที ทำไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องส่งมานะ เดี๋ยวจะออกเป็นคำสั่งนะนักเรียนค่อยส่งมานะครับ นะโอเคนะ มาดู นะครับต่อไปเป็นหน้าที่30นะครับข้อ สรุปความเข้าใจนะครับ สรุปความเข้าใจ อ่านข้อความครับข้อความไหนถูกต้องครับผม
หนึ่งค่ะ
ฮะ
ดาวช่องแรก
ข้อที่1ใช่ไหม
ค่ะ
ข้อที่1นะครับถูกต้อง โอเคครับข้อที่1ถูกต้องติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปเลยครับ จากนั้นคุณครูจะให้เวลาทำ10ข้อ ให้เวลา10นาที ให้เวลา10นาทีนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเรียกเหมือนเดิมอ่านโจทย์แล้วก็อ่านคำตอบนะครับให้นักเรียนลงมือทำได้เลยครับ ให้เวลา10นาทีนะครับ โอเคนะครับพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะพร้อมที่จะเฉลยแล้วนะครับข้อที่1อ่านโจทย์เลยครับ
ถ้าพบป้ายสัญลักษณ์ คนเสื้อควรปฏิบัติอย่างไร
ถ้าพบป้ายสัญลักษณ์ในภาพปฏิบัติอย่างไรตอบข้อไหนครับ
ข้อหนึ่งไม่ใช่ข้อสองค่ะข้อสอง
ข้อ2ไม่ปั่นผ้าให้แห้งเป็นคำตอบที่ ถูกครับ ต่อไปครับ ข้อที่2ครับใครเอ่ย
หนูค่ะ
อ่านโจทย์เลยค่ะ
เสื้อผ้าลักษณะใดที่ต้องใช้แปรงซักผ้าแทนการซักเสื้อผ้าด้วยมือตามปกติ
ข้อไหนครับลูก
ข้อ 3ค่ะ
ข้อ3เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับข้อ3เป็นคำตอบเพราะว่าเสื้อผ้าที่มีคราบติดแน่นเนี่ยนะครับต้องซักด้วยมือนะครับจะ ไม่สะอาดถ้าซักด้วยเครื่องเนี่ยมันจะไม่ออกแน่นอนนะครับนะ จะต้องใช้ มือในการขยี้นะครับคราบฝังแน่นจึงจะหลุดออกไปนั่นเองนะครับต่อไปนะครับ ข้อที่3ครับ
หนูค่ะ
อ่านโจทย์เลยจ้า
การสอยซ่อนด้ายที่ถูกต้องมีลักษณะอย่างไร
ข้อไหนจ๊ะ
ข้อ3ค่ะ
ข้อ3เห็นได้น้อยที่สุดเป็นคำตอบที่ นะครับเมื่อเช้าก็สอนไปนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับเวลาเราสอยเนี่ยเราจะต้องให้เห็นได้นะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าสอยซ่อนได้นะครับเราจะต้องซ่อนได้เนี่ยให้เห็นน้อยที่สุดนะครับอ่ะ ข้อ4ครับ ข้อ4ครับ
การรีดเสื้อผ้าแบบใดทำให้สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้า
ข้อ แบบไหนครับ
4ค่ะ
พรมน้ำ ใช่ไหมพรมน้ำเสื้อผ้า ที่จะรีดให้ชุ่มมากๆเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับนะเพราะว่าถ้าเรารีดจนฉ่ำหรือว่าเอามาแบบเปียกๆมารีดเนี่ยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็จะทำงานหนักนะแล้วก็กินไฟอีกต่างหากด้วยนะครับอ่ะต่อไปครับข้อที่5ครับ
เพราะเหตุใด ต้องใช้ด้ายสีเดียวกับเสื้อผ้าที่จะซ่อมแซม
ข้อไหน
ตอบข้อสี่ค่ะ เอ้ย
ข้อ4ใช่ไหมครับ
สี่ค่ะ ค่ะ
ข้อ4ถูกต้องนะครับเพราะว่ากลมกลืนนะสวยงามนะครับถ้าเราเอาแต่เอาสีคนละสีมาเย็บเนี่ยนะครับมันก็จะดูเปลอะๆนะครับเราต้องใช้สีเดียวเท่านั้นนะครับสีเดียวกับเสื้อผ้านะครับที่เราเย็บนะครับจึงจะถูกต้องนั่นเองนะครับอ่ะมาดูข้อที่6ครับ
หนูค่ะ
อ่านเลยจ้า
ถ้าใช้ตะขอรับและตะขอเกี่ยวต่างชุดกันจะเกิดผลอย่างไร ตอบข้อสองค่ะ
ข้อ2ถูกต้องนะครับ เกี่ยวกันไม่ได้นะครับบางทีเราไปเอาขอเล็กมานะครับเอาตัวเกี่ยวขอตัวรับขอเล็กมาเกี่ยวขอใหญ่เนี่ยนะครับ จะทำให้เกี่ยวไม่ได้นั่นเองนะครับถูกต้องเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับขอ คนต่อไปครับข้อ7ครับลูก ข้อ7ใครเอ่ย แพรรี่เปล่า แพรรี่มีเสียงไหมลูก แพรรี่ไม่เสียเปล่า
ไม่แล้วค่ะหาย
แพรรี่อยู่ไหมเอ่ย แพรรี่ ขอเป็นรัชพลก็ได้ครับอ่ะมาครูเห็นเปิดกล้องได้อยู่เมื่อกี้นี้ รัชพลครับข้อ7หน่อยครับรัชพล อ่ะ รัชพลอ่านข้อ7เลยครับ
ข้อใดเป็นขั้นตอนการตากเสื้อผ้าที่ทำให้เสื้อผ้าสี ไม่ซีด 1. ใช้ไม้แขวนเสื้อกับ เสื้อผ้าทุกตัว 2. สะบัดเสื้อผ้า 2-3 ครั้งก่อนตาก 3. กลับผ้าด้านในออกมาด้านนอกทุกตัว 4. พาดเสื้อผ้าไว้กับราวตากผ้าโดยไม่ใช้ไม้แขวนเสื้อ
ตอบ
1ครับ
ข้อ1ยังไม่ใช่แพรรี่มาแล้วแพรรี่ตอบข้อไหนครับข้อ7บอกไปแล้วด้วยนะ
ข้อสามค่ะ
ข้อ3เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับเราจะต้องกลับเสื้อผ้าด้านในออกมานะครับ แล้วก็เอาด้านนอกของเราเนี่ยเข้าไปด้านในนะครับเพื่อป้องกันสีซีดแล้วก็ฝุ่นเปื้อนฝุ่นด้วยนั่นเองนะครับอ่ะข้อ8ใครเอ่ย ข้อ8ครับ น้องพลอย
ข้อใดเรียงลำดับขั้นตอนการพับเสื้อผ้าได้ถูกต้อง ตอบข้อ 1 ค่ะ
ข้อ1เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับนะเห็นไหม เราจะต้องพับเป็นขั้นตอนนะครับพับขั้นตอนแรกก็ขี้เสื้อออกมาขั้นตอนที่2ก็พับเข้าไปให้ได้เป็นรูปตามยาวนะครับแล้วขั้นตอนที่3ก็พับครึ่งหนึ่งนะครับให้ได้ครึ่งตัวนั่นเองถูกต้องนะครับ อ่ะข้อที่9นะครับอ่ะหนูฟอนต์ลูก
ขั้นตอนใดในการรีดเสื้อผ้าที่ไม่ทำให้เสื้อผ้าไหม้ ตอบข้อหนึ่งค่ะ
ตอบข้อ1นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเราจะต้องปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับชนิดของผ้านะครับอย่างที่บอกไปถ้าเราไม่ปรับปุ๊บนะเราไปรีดปุ๊บเลยเสื้อผ้าของเราก็จะไหม้เสียหายทันทีนั่นเองนะครับสุดท้ายครับอัศยุทธครับผมอ่านโจทย์ตอบหน่อยครับ
การพรมน้ำก่อนรีดเสื้อผ้ามีประโยชน์อย่างไร ตอบข้อ 4 ครับ
ข้อ4เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเสื้อผ้ารีดง่ายและก็เรียบขึ้นด้วยนะครับการพรมน้ำเสื้อผ้าเนี่ยนักเรียนจะต้องพรมอย่างไม่เปียกนะครับเอาพอชื้นพอนะครับพอมีความชื้นนะครับแล้วเราก็ใช้ไฟเตารีดเนี่ยเปิดไฟอ่อนๆก่อนนะครับแล้วก็รีดนะครับเขาก็จะเรียบง่ายเสมอกันเลยนะครับตอบข้อที่4นั่นเองโอเคครับเป็นไง ถูกกันทั้งหมดกี่ข้อเอ่ยใครถูก
9 ค่ะ
10 ข้อค่ะ
ใคร ถูก10 ข้อ
10 ค่ะ
ใครถูก 10 ข้อยกมือเห็นหน่อยเร็ว
หนูถูก
ใครถูก9 โอเคนะครับนภักถูกกี่ข้อลูกนภักถูกกี่ข้อเร็ว
10ค่ะ
ถูก7ข้อโอเคค่ะไม่เป็นไรโอเคนะครับก็วันนี้ก็การบ้านนะครับเราก็ฝากไว้แค่นี้ในเรื่องของการทบทวนนะครับนะเป็นเวลาที่โอเคเลยถือว่าพอสมควรนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับพักผ่อนพักสายตานะครับพักสายตานะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับแล้วเจอกันใหม่คาบหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าใครยังอยู่ก็ได้นะครูยังอยู่ก็ได้นะลูกนะครูก็อยู่นะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคุณครูพูดในเรื่องของนี่ก่อน งานที่เพื่อนงงเมื่อกี้นี้นะครับ ในหน้าที่บอกว่าทำกี่งานบันทึกกี่งานนะครับ จะพูดในเรื่องของการปฏิบัติการถ่ายภาพอะไรพวกนี้ก่อนนะ หน้าที่เป็นนะครับหน้าที่เป็นหน้าที่24นะครับ เขาจะมี3ขั้นตอนก็คือการใส่ส้นด้ายการ เย็บตะขอเกี่ยวหรือการเย็บขอรับนะครับเลือก1อันทำเป็นชิ้นงานและถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอมานะครับอันแรกนะ ต่อไปเป็นการซักผ้าวิธีการซักผ้า ก็เช่นเดียวกันก็เลือกจะซักมือหรือซักเครื่องซักผ้า นะครับแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาเช่นเดียวกันนะครับนะ
ไม่เกิน3 นาที
ใช่ครับไม่ต้องถึง3นาทีก็ได้นะครับต่อไป หน้าที่29นะครับเป็นการบันทึกเกี่ยวกับการเก็บเสื้อผ้าและก็การพับผ้าแล้วก็การรีดผ้าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมาทำเป็นคลิปวิดีโอเหมือนกันไม่เกิน3นาทีนะครับเลือก1อย่างนะครับไม่ใช่ทำหมดทุกอย่างนะครับนักเรียน นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับนักเรียนนะแล้วเจอกัน การบ้านวันนี้มีอะไรบ้างบะหมี่วันนี้มีภาษาไทยใช่ไหมลูก
ค่ะ
ให้ทำอะไรครับภาษาไทย
ให้หาคำให้เรียงคำตามพจนานุกรมแล้วก็หาความหมายค่ะ
โอเคครับมีอย่างเดียวนะครับ นะแล้วก็วิชาการงานของคุณครูนั่นเองนะครับมี2อย่าง โอเคนะครับ